ทีนี้บรรยากาศที่แดนเนรมิตนะครับ ตอนนี้ที่เปลี่ยน กิจการใหม่นะครับ คนเยอะมากของกินก็เยอะมากนะครับ โซนด้านหลังจะเป็นโซนเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ตรงจุดที่เป็นปราสาทนะครับ ก็จะมีที่นั่งกินข้าว มีที่นั่งเยอะนะครับ แต่ก็เต็มหมดแล้วครับ คนเยอะมากๆนะครับ อาจจะ เป็นวันหยุดด้วยครับ ตอนนี้ สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็ยังมีคนหนาแน่น แล้วก็มากันต่อเนื่องนะครับ ร้านค้าแต่ละร้านก็คือคนก็ยังเต็มทุกร้านอยู่นะครับ แนะนำถ้าจะมานั่งนะครับ ก็มาแต่วันนะครับ เพราะว่าที่นั่งนี่เต็มหมดเลย <coughs> ก็อาศัยเดินกินนะครับ ยืนกินแบบชิลๆเพราะว่า อากาศโล่งดีนะครับ